เดี๋ยววันนี้นะครับจะมีช่างแนะนำการใช้งานแบบไหน รอติดตามดูนะครับ
ก็ก่อนทำงานเราก็ต้องเช็คน้ำมันเครื่องกรองอากาศปกติอาจจะระเบียงแต่ในนี้ผมก็จะแนะนำตัวจุดเช็คน้ำมันเครื่องตัวนี้ก็คือการวัด นี่ตัวนี้ก็จะอยู่ตรงนี้
ครับ
นี่ครับก็จะมีพายขีดระดับบอกอยู่ก็คือให้อยู่ตามระดับนี้ แล้วก็มีพวกกรองอากาศตัวนี้เราก็ถอดมาเป่าถ้ามันมีฝุ่นเยอะๆถ้าเป็นไปได้เป่าทุกวันได้ก็ดีน้ำหม้อพักน้ำตัวนี้ก็คือให้อยู่ตามระดับ
อันนี้น้ำหล่อเย็นครับแหละ
ไม่ต้อง เวลามันพองเราก็เอาน้ำเปล่าเติมได้ ตัวนี้ให้ได้ตามขีดระดับแต่ห้ามเติมเต็มเพราะว่าเวลานั้นน้ำจากในหม้อน้ำมันจะกลับคืนสู่กระป๋องได้แล้วก็ระบบลมตัวนี้ถ้าเราทำงานก็คือว่าตัวนี้เราต้องคอยเปิดน้ำทิ้ง
ถ้าสมมติเราหยุดทำงานใช่ไหมอ่ะตัวนี้กดไปเลยครับกดไป
ดึง แล้วก็ตัวนี้จะเป็นน้ำมันไฮดรอลิก นี่ครับก็คือให้อยู่เนี่ยครึ่งห้ามต่ำกว่าตรงนี้เพราะว่าถ้าเกิดต่ำก็ไฮดรอลิกก็จะมีการยกขึ้นสั่นคือน้ำมันไม่พอตัวกระบอกมันใหญ่
ครับครับ
ก็คือให้อยู่ระดับครึ่ง ครับแล้วก็ที่สำคัญระวังอย่าเติมผิดแล้วก็จะมีจุดอัจระบีตามนี้เอวอ่อนแล้วก็จะมีนี่ด้านข้างเป็นแผงเลย ซ้ายขวา
ครับ
นู่นครับจุดอัจระบีจะอยู่ซ้ายขวา ครับแล้วก็ที่สลักเอวอ่อนนี่ครับ
ครับ
นี่ตรงนี้
ตัวนี้แหละสำคัญต้องอัดบ่อยๆ
ใช่ครับผมแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นน้ำมันเผาหน้า
ครับ
ตัวนี้แต่เวลาช่างเข้ามา service เขาก็จะเปิดดูหน้าหลังตัวนี้ก็คือเปิดแล้วน้ำมันก็จะออกที่ระดับนี้ก็ อันนี้ก็จะเป็นน้ำมันดุมล้อวิธีตรวจเช็คก็คือ เรากดให้ปากกุ้งกี่และดันล้อขึ้นให้น็อตตัวนี้ให้อยู่แนวระนาบ
ครับ
ตัวแนวขวางก็คือจะเป็นแนวระดับคือเราเปิดตัวนี้น้ำมันก็จะไหลออกมาพอดีสีส้มตัวนี้ก็ปรับเบาะเลื่อนเดินหน้าถอยหลังครับเบรกมือปลดใช่ไหมครับแล้วก็เวลามันดึงขึ้นเปิดสวิตช์หน้าปัด
ตัวไหนแอร์เนี่ยที่เป็นแอร์
นี่ครับจะอยู่นี่ด้านข้างนะครับ
อ๋อนี่อ๋อครับ
ครับ อันนี้ก็จะเป็นพัดลม
ครับครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นน้ำยา
ครับ
ตัวน้ำยานี้จะเป็นสวิตช์ปิดเปิดตัวนี้แล้วไม่จำเป็นเราก็ไม่ต้องไปปิดเปิดอันนี้ก็จะเป็นเกจน้ำมันโซล่าเนาะ
ครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นแรงดันน้ำมันเกียร์
ครับ
แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเกียร์ ใช่ไหมบอกเกียร์มันจะมี1 2เดี๋ยวเราลองกดดูมันก็จะขึ้น
ครับ
อันนี้เดินหน้าจะเป็นเกียร์2ใช่ไหมครับถ้าให้เป็นเกียร์1ก็กดปุ่มสีเหลืองนี่ก็จะเป็นเกียร์ถอยหลัง
ครับครับ เป็นคนที่เดินเรื่องเดินหน้าเนาะ
ครับผม
นี่หลัง
ใช่ครับอันนี้ก็จะเป็นเกียร์ช้าเร็วนี่ครับ
ครับอ๋อ
จะเป็นเกียร์เต่ากระต่ายอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ก็คือว่า ถ้าเราจะใช้เกียร์ตัวนี้ก็คือว่าให้ปลดตัวนี้เป็นว่าง
ครับ
แล้วถึงแล้วโยกคันนี้เข้า
อ๋อใช่
ถ้าตัวนี้ไม่ว่างตัวนี้ไม่เข้านะครับ
ครับครับครับ
ครับ
อ๋อตัวนี้ถ้าเราสมมติว่าเราดันมัน
ก็ใช้ช้าเกียร์ slow เดินหน้าแต่เราต้องผลักก่อนปลดนี้ให้ว่าง
ว่าก่อนอ๋อ
แต่ถ้าว่าเวลาเราวิ่งเดินทางเราก็ดึงมาไวได้
ครับ
วิ่งเดินทางไกลๆอย่างเงี้ยครับผม
ดึงกระชากไว้หลังนี่
ใช่แต่ต้องปลดให้ว่างก่อน
แล้ว คน ครับ
ลองดูก็ได้เนี่ยครับ
ครับ
เนี่ยครับอันนี้ก็คือเข้า
ครับ
ไว
ใบเนี่ย
อันนี้ว่าง
ครับ
อันนี้เป็นเดินหน้าครับแล้วก็อันนี้จะเป็นสัญลักษณ์อันนี้เป็นสวิตช์ไฟต่างๆ
ครับ
แล้วก็อันนี้ไฟฉุกเฉิน
ครับ
อันนี้ปัดน้ำฝน
ครับ
แล้วก็อันนี้จะเป็นไฟส่องสว่างครับผมไฟหน้าบิดเหมือนรถครับผมแล้วก็ตัวนี้จะเป็น ตัวดึงดับเครื่องยนต์
ครับครับ
ใช้ดึงขึ้นลองดึงดูครับเครื่องยนต์ก็จะดับ ปุ๊บแล้วก็อย่าลืมปิดสวิตช์กุญแจแต่ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้จะเป็น เราเปิดอันนี้จะเป็นระบบเกียร์ออโต้ไม่ต้องสตาร์ทครับเปิดสวิตช์กุญแจเฉยๆนี่ครับ ตัวนี้คือเราอยู่ตำแหน่งนี้ก็คือว่าเราจะยกขึ้นลงได้ปกติใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ถ้าเราเปิดสวิตช์ตัวนี้ปุ๊บตัวนี้มันจะล็อก
อ๋อ
เนี่ยครับก็คือมันจะขึ้นเองอัตโนมัติ
ขึ้นเองอ๋อ
แต่คือตัวใหญ่มันก็จะไม่คล่องมือเราก็คือให้ดันกลับมาตำแหน่งเดิม
เอาชก อืมเอา
แล้วก็ตัวนี้ครอบ
ครับใช่
ตัวนี้มันก็จะไม่ล็อกไงมันจะปกติ
ครับครับใช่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 
ลองดันสวิตช์ดูดันขึ้นมาข้างบนแล้วก็ลองโยกคันโยกดูมันจะล็อกเลย
ล็อกเลย
เนี่ยปล่อยเลยแล้วมันก็จะล็อกก็คือเหมือน เราไม่ได้โยกแต่มันขึ้นเอง เวลาเราคืนก็เดินกลับมา
เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะไปต่อกันที่ไหน ติดตามกันได้ที่ช่องทางนี้เลยนะครับ